สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กยินดีต้อนรับนะคะ กลับมาพบกันกับคลิปของอาจารย์หน่อยในวันนี้ค่ะ หายไปอีกแล้วหลายวันนะคะ งานหนักจริงๆนะ ต้องขอโทษทุกคนค่ะ เรากลับมาทำคลิป random ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะในวันนี้ อยากจะถามไพ่ค่ะ พลังงานในวันนี้มีความรู้สึกอยากจะทำในเรื่องเกี่ยวกับ คนที่คุณกำลังมีความรู้สึกดีๆกับเขาเนี่ย เขาเข้ามาในชีวิตของเขาของคุณเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ ค่ะ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาคาดหวังอะไรนะคะ เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีคนกับคนที่มีคนในใจ มีคู่กรณีนะคะสำหรับคนโสดอาจจะไม่เหมาะนะคะ ก็เลื่อนผ่านไปหรือจะรับชมไปเพื่อความสนุกความบันเทิงไปค่ะ การอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ เป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ คุณไม่สามารถนำไปตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถเมาได้นะคะ กรุณารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาในลิงก์นะคะ หรือว่าใน ไลน์ ไอ ดี ที่ได้แปะไว้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็คอมเมนต์ติดตามแล้วก็รอคอยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอมาดูพลังงานของ คุณก่อนนะคะ มีใครกันบ้างในวันนี้ค่ะ ขอใช้ไพ่ ทาโร่ค่ะ คุณน่าจะเป็นชาวคนที่เกิดธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกค่ะ คนที่เกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ ตุลกุมเมถุน คนที่เกิดวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ ชาวกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปกับความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วนะคะ วันนี้มีพลังงานชาวธาตุลมเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ Three of Swords นะคะ มีไพ่ Queen of Cups มีไพ่ Eight of Cups นะคะ กลับหัวนะ แล้วก็มีไพ่ The Wheel นะคะ คุณเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมั่นคงในอารมณ์เท่าไหร่นักในช่วงเวลานี้นะคะ คุณรู้สึกรู้สึกคิดถึง ตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง มีความคิดในหลาย ๆ เรื่องที่คุณน่ะไม่สามารถบอกใครได้นะคะ นะคะ มีความคิดหลาย ๆ อย่างที่ไม่สามารถบอกใครได้ มีความรู้สึกที่ คิดถึงใครคนหนึ่งที่เขา อยู่ในสถานะที่แตกต่างจากคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของอายุ แล้วก็เรื่องของสถานะทางด้านของอาชีพนะคะ สังคมนะคะ คุณรู้สึกเขาถึงเขามากเลยนะคะ มีความคิดหลาย ๆ เรื่องในเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่วนไปวนมาหลายครั้ง กลับไปกลับมาหลายครั้งจนคุณเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกินนะคะคุณเริ่มรู้สึกอยากจะเดินทางออกไปทำอย่างอื่นนะคะไม่ว่าจะไปหากิจกรรมอย่างอื่นอ่านหนังสือ ธรรมะทำบุญนะคะรวมทั้งไปพบเพื่อนฝูงออกไป สู่สังคมภายนอกนะคะแต่ว่าก็ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเขานะคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ยนะคะเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ถึงแม้ลัคนาราศีไม่ตรงนะคะแต่ถ้าเนื้อเรื่องตรงก็ไปกันต่อได้เลยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะมาดูพลังงานของเขาบ้างนะคะ คุณคิดถึงเขานะคะคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในใจนะคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะคะเพื่อที่ให้ไพ่สื่อพลังงานออกมาให้ถูกต้องค่ะ อาจารย์เลยขอดูไพ่นะคะพลังงานของเขาค่ะ มีไพ่ Ten of Pentacles นะคะตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีพื้นฐานในครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เขานะคะรวมทั้งมีไพ่เพจมีไพ่เป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะชาวธาตุดินนะคะมีไพ่ Page of Swords นะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะมีไพ่ Four of Cups นะคะชาวธาตุน้ำคนที่เกิดวันที่สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็เป็นคนมีไพ่ Knight of Cups ด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ The Wheel เหมือนกันตัวเขากับคุณเองนะคะก็เป็นพลังงานที่คล้ายๆกันนะคะไปไปมาๆกลับไปกลับมากับคุณเหมือนกันนะคะคือใจหนึ่งก็อยากจะเดินทางออกไปจากคุณแต่ก็ยังทำใจไม่ได้ยังมีความคิด ที่อยากจะกลับมาพูดคุยนะคะมีไพ่ The Knight of Cups นะคะบางครั้งเอง <coughs> ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว สูงนะคะมีบางเรื่องที่เขาซ่อนเร้นไม่อยากบอกให้กับคุณได้รู้มีความลับมีการบล็อกบางคนมีความมีการบล็อกมีการบล็อก unblock มาหลายครั้งนะคะล่าสุดปัจจุบันนี้อาจจะมีการบล็อกแล้วก็กลับมาไม่บล็อกนะคะปลดบล็อกกันแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวมากๆนะคะตอนนี้ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกไม่แตกต่างจากคุณนั่นเองก็คือยังรู้สึกคิดถึงนะคะแล้วก็ คุณกับเขามีความรู้สึกที่ สอดคล้องตรงไปทางเดียวกันนั่นเองค่ะ เรามาถามคำถามเข้าคำถามที่เราอยากรู้กันเลยนะคะว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาคาดหวังอะไรนะคะเขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้เขาจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่าค่ะอาจารย์หน่อยขอเปิดไพ่ห้าใบเลยนะคะ ไม่ได้เปิดไพ่ไว้ล่วงหน้านะคะเปิดสดๆกันตรงนี้เลยค่ะ เขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณค่ะ The Hierophant นะคะ ไพ่ The Death ค่ะ เขาคาดหวังอะไรนะคะมีไพ่ Knight of Wands นะคะ จริงๆความคาดหวังของเขาเนี่ยนะคะ เขาเองอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ มีไพ่ The Hierophant เขาตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ วางเฉยนิ่งนะคะ เพราะอะไรคะ เขารู้สึกว่า เอ่อ เขาไม่อยากจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาจะสนใจกับคุณในเรื่องของการงาน เขาอาจจะเจอกับคุณในงาน หรือทำงานในที่เดียวกัน หรืออาจจะทำงานในสังคม ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันนะคะ ไพ่ The Death เขาอยากจะตัดจบจากคุณค่ะ เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ เขารู้ว่าบางครั้งเนี่ย ถ้ามันเดินทางตรงหน้าไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความว่างเปล่าสูญเปล่าเหมือนเป็นไพ่ The Death คุณเห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเหลือเพียงแค่สายลมนะคะ ที่มันพัดผ่านระหว่างเรา ความพยายามต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ Four Pentacles นะคะ เรื่องของเอ่อไม่อยากให้คุณคิดว่า ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาคิดว่าเขาอยากจะตัดใจจากคุณนะคะ แต่ยังไงก็ยังจะมีความคิดถึงคุณอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ มีความคิดหลายครั้งที่อยากจะทักกลับมา มีความมีความคิดหลายครั้งที่อยากจะทำพาคุณไปทำตามใจของเขานะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไม่สามารถทำได้นั่นเองนะคะ นี่คือความรู้สึก ของเขาใครคนนั้นที่คุณอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ทำไมเขายังพูดคุยกับคุณ ทำไมเขามามาหายหายนะคะ เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าไพ่เหล่านี้ตรงกับคุณนะคะ คอมเมนต์ไว้เป็น เอ่อ เป็น กำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็แค่เลื่อนผ่านไปนะคะ ถือว่าไม่ใช่พลังงานของคุณ น้อมรับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆไว้กับพวกคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปทำนายดวงไพ่จากอาจารย์หน่อยนะคะ ในวันถัดไปนะคะ อย่าลืมติดตามกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย